เปล่าหลังจากดูคลิปนี้เป็น ห้าสิบ คนแรกนะฮะ ก็จะได้เพิ่มไปอีก ห้าร้อยสี่สิบ Wild Core ฟรีๆนะฮะ ย้ำว่าต้องเป็นลิงก์ที่ใต้ด้านล่าง description นี้ด้วยนะ โยโย่สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่ผมก็น่าจะลาพักร้อนสักหนึ่งอาทิตย์นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในช่วง week นี้นะครับ เป็นเวลา แปด วันนะฮะ ผมไม่สามารถอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ได้ เลยอัดคลิปนี้ย้อนหลังไว้ให้ทุกคนดูนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ใน LOL Wild Rift นะครับ สาเหตุที่ผมจะไม่ได้อยู่หน้าคอมเป็นเพราะว่าผมได้รับคำเชิญไปกินผลไม้ปีศาจจากเกม League of Legends นะ ก็คือผลไม้ที่มีชื่อว่า Honey Fruit นะครับ ที่เป็นผลไม้ประจำ League of Legends ที่เราชอบไปแย่งจะปูโง่หน้ามังกรงาน Thailand Game Show มันดันยกเลิกก็เลยถือโอกาสจองโรงแรมแล้วก็เครื่องบินไว้แล้วนะฮะแต่โชคดีไปที่มีงาน LOL Wild Rift เข้ามาก็เลยถือโอกาสลาพักร้อนแล้วก็ไปเข้าร่วมงาน LOL Wild Rift นะครับ คลิปนี้ก็จะลงวันที่ สิบห้า นะฮะ และในวันนี้นะฮะ วันที่ สิบห้า ก่อนไปดูคลิปกันผมมีกิจกรรมอย่างแจ่มมาแจกของให้ทุกคนฟรีนะฮะ กิจกรรมนี้เป็นการร่วมมือระหว่างผู้ใหญ่ใจดีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ Codashop ที่เป็น partner อย่างเป็นทางการกับ Riot Games นะครับเขามีโปรโมชั่นนะฮะ ที่คุณสามารถเข้าไปเติม Wild Cores ในเว็บเขาได้นะฮะ ผ่านระบบ AIS นะฮะ ลิงก์และก็กติกาก็จะอยู่ที่ใต้ด้านล่าง description นี้นะฮะ วิธีเติมผ่าน Codashop ง่ายๆฮะกรอกกรอก Riot Account ของเรานะครับ ถ้าเกิดไม่รู้ว่า Riot Account ของเราคืออะไรก็ไปที่หน้าโปรไฟล์เกม LoL นะฮะก๊อปตรงชื่อแล้วก็แฮชแท็กนี่นะฮะมาวางไว้ตรงนี้เลย จากนั้นก็เลือกราคานะครับ ในอีเวนต์นี้เขาบอกว่าต้องเติมตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า Wild Core นะฮะ ก็คือประมาณ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ต้องชำระผ่านทาง AIS เท่านั้นนะฮะสำหรับอีเวนต์ในรอบนี้ จากนั้นนะฮะ อย่าลืมกรอกอีเมลให้ถูกต้องด้วย แล้วก็กดสั่งซื้อตอนนี้ทันที ก็เติมเหมือนที่ผมเคยเติมนะฮะไม่ต่างจากครั้งที่แล้วมากเพียงแค่รอบนี้เราต้องมีเงินอยู่ในเบอร์มือถือ AIS ถึง ห้าร้อย บาทแล้วครับ แล้วก็แล้วก็กรอกเบอร์เธอของเอ่อเบอร์เบอร์โทร ถ้าเบอร์เธอเนี่ย <laughs> คงต้องหลังไมค์กันนะนะ ก็กรอกเบอร์โทรของคุณเข้าไปนะฮะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อ จากนั้นก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็เราก็ต้องส่งเลขที่เขาส่งมาให้เนี่ยไปชำระเงินจำนวน ห้าร้อย บาทนะฮะ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ เอาล่ะทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอยู่ที่ว่าเราจะเติมทันหรือเปล่า หลังจากดูคลิปนี้เป็น ห้าสิบ คนแรกนะฮะ ก็จะได้เพิ่มไปอีก ห้าร้อยสี่สิบ Wild Core ฟรีๆนะฮะ ย้ำว่าต้องเป็นลิงก์ที่ใต้ด้านล่าง description นี้ด้วยนะ โอเคสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เล่น LoL บนคอมและมาเล่น LOL Wild Rift และผมไม่ชินกับ control เท่าไหร่ ผมจึงอยากมาแชร์ตัวละครที่ผมคิดว่ามัน control ง่ายแล้วก็ดีต่อผู้เล่น พี ซี ที่ย้ายมาเล่น LOL Wild Rift นะฮะ ตัวที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็คือนาซัตฮะ นาซัตนี่เป็นตัวเอ่อรู้สึกว่าให้เปิดให้เล่นฟรีนะ ถ้าไม่ฟรีก็ตัวถูกมากนะฮะ มันเป็นตัวอย่างที่รู้กัน จนตัวผมไม่ค่อยเล่นนาซัตนะฮะในเวอร์ชัน พี ซี แต่ว่ามาอยู่ Wild Rift เนี่ยมันเป็นตัวที่คนไม่เก่ง controller ของโทรศัพท์เนี่ยเล่นได้ดี เพราะว่ามันสามารถแบกทีม ฟาร์มแบกทีมไม่จำเป็นต้องไปใช้ skill trade แบบเยอะเหมือนอย่างพวกคาเมลฟิออล่าเราต้องฝึกอีกนานนะฮะ ก็ใครที่ยังไม่รู้จัก skill นาซัตก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วแหละ เดี๋ยวอันแนะนำกันดีกว่า อ่า passive นะฮะก็คือนาซัตจะได้รับดูดเลือดกายภาพเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วน skill highlight ของนาซัตก็คือลูกพี่แกเนี่ยต้องฟาร์มเก็บ stack นะฮะ และถ้าเกิดฟาร์มได้หนึ่ง stack เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายกายภาพ ก็เราสามารถฟาร์ม stack ได้จากการตีทุบหัว creep last creep ให้ได้กับ last คนให้ได้นั่นเอง ส่วน skill สอง slow ฮะเป็นการ slow ฝั่งตรงข้ามสูงสุดถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill เนี่ย skill E เป็น skill วางม่านพลังไว้ด้านหน้า เป็นเอาไว้ประมาณกดเลนในการเข้า creep นะฮะ เป็นความเสียหายเวทนะฮะ เป็น skill ที่ทำให้เราเข้า creep ได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ ulti ฮะ นาซัตจะพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สามร้อย หน่วย แล้วก็ได้รับเกราะและต้านเวทเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า หน่วยเป็นเวลา สิบห้า วิ โอ้โห ผมเลย <laughs> ลิ้นพันไว้นะโอเค ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ ว่า ulti มันก็จะทำให้ skill Q cooldown เร็วขึ้นก็คือสับทุบสับทุบเร็วเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนในเกมจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูผมเล่นกันชาวฟาร์ม ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้เล่น LOL Wild Rift ขนาดนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเล่นก่อนนอนว่างๆสักรอบสองรอบนะฮะ ก็จะเลเวลยังไม่สูง แล้วก็ control ไม่ค่อยชินก็เลยอยากมาทำไกด์แนะนำให้คนที่เล่น พี ซี แล้วไม่ถนัดมือถือแบบผมเนี่ยแชร์เทคนิคว่ามันมีลูกพี่นาซัตนะฮะที่เราสามารถเล่นได้ ใครคิดเห็นต่างยังไงสามารถคอมเมนต์ได้นะ ผมไม่ว่าอะไรนะฮะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าตอนนี้มัน control ไม่ถนัดก็สามารถแบกทีมได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดทีมเละเกินไปก็ <laughs> ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่แบบ เอ ดี ซี ในทีม สี่ คนเนี่ยก็ปวดหัวเลย เราลองเล่นพวกคาเมลฟิออร่าละ เราไม่ชินเท่าไหร่นะฮะ หรือเราแบบแก่เกินที่จะเล่นมือถือ <laughs> ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอาการอีกที ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าภาพที่ทุกคนเห็นอยู่อ่ะมัน อดทนอีกนิดนึงผมขออภัยด้วยที่คุณภาพภาพของผมที่อ่า record มาให้ทุกคนดูเนี่ยมันค่อนข้างห่วยหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อการ์ด capture นะฮะ นี่คือผมเอาภาพต่อตรงจาก ยู เอส บี เลยนะ ในภาพแบบลื่นไหลประมาณนี้ก็สุดๆของผมแล้ว เดี๋ยวต้องรอน้องอาร์มเบิกงบได้ก่อนอาคาริป่า what ใน พี ซี ผมก็ว่าเล่นยากมากเลยนะอาคาริป่าโอ้โห เอสเรียล versus เอสเรียล เราเจอทินดาแมเอาเรื่องนะทินดาแมกับนาซัตเนี่ยเราไม่สามารถทุบมันตายได้ในทันที ถือว่ายากเลยนะฮะ รอบนี้นาซัตเจอทินดาแมเราอาจจะชนะเลนก็ได้ แต่ว่าเราปิดสกอร์มันยากฮะไปเข้าเลนขั้นแรกครับ เปิดเพลง Stardew Valley Music On <laughs> โอ้ได้เหรอวะ นะก็เมื่อคลิปนี้ก็อาจจะน่าเบื่อในต้นเกม แต่สำหรับคนไม่ชิน control แบบผมเนี่ย มันเป็นอะไรที่ หาทำได้หาทำหาทำ เนี่ยฮะทุบไปก่อน เปิด creep มันอยู่ฝั่ง creep เรามันโดน creep ตีอยู่อ่ามันโดน creep ตีฟรี เก็บ creep ไว้ last creep ฮะ มาและ stack แรก เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ ช่วงแรกผมอาจจะโดนกดเล่นหน่อยนะ โอเค เราจะ freeze creep ไว้หน้าป้อมนะฮะ การโดนป่า gank เพราะว่าป่า Wild Rift เนี่ย รู้สึกว่า map มันเล็กกว่าบนคอม เพราะงั้นป่ามันจะเดินเกมเร็วขึ้นนะทุกคน creep ตัวไหนจะตายแล้วเราไม่มี skill Q ก็ทุบล้าไปก่อนนะ โอ้โหส่งทุบหัวคนเว้ย ป่าเรามาเว้ย แค่ฝั่งเราเขาเวทป่าวะ ทุบ อือยี่สิบ stack แล้วฮะทุกคนในนาทีที่หนึ่งเร็วจัดจัด ในคอมทำไม่ได้นะเนี่ยเร็วเบอร์เนี่ยทุบ creep ปล่อยมันตีเราไปฮะ minion เราเยอะก็พยายามกวนตีมันเล่นเฉยๆนะฮะไล่มันฮะมันจะทุบ creep ใหญ่เฮ้ยเหมือนเราจะได้ kill เลยเนี่ยถ้าเกิดเรามี mana พอก่อนพอก่อน เป็นการไล่เลนนะฮะไล่มันไปเก็บ ฮันนี่ฟู้ด เพราะว่า ตอนนี้ที่ทุกคนดูคลิปอยู่เราก็น่าจะอยู่แถวสยามนะ <laughs> มากินฮันนี่ฟู้ดที่สยามสแควร์แต่รู้สึกว่าสยามเนี่ยเขาจัดเป็นวันที่สิบสี่เมื่อวานนี่เองใจเย็นฮะเกมนี้ win แน่นอนถ้าเกิดทีมไม่แจกอ่าเราเวลห้าก่อนนะฮะอยากอยากใส่มันเหมือนกันแต่ว่ามันเวลห้าแล้ว โอเค slow ไว้ ทีนาแมนรู้สึกว่าจะเอา Ghost มานะไม่ได้เอา Ignite ได้อยู่ได้อยู่โดนได้ยากนะ มา ห้าสิบ stack ในนาทีที่สอง not bad เฮ้ยเอางี้เหรอ โอ้ป่าเรามาฮะน่าเสียดายมากคือเราไม่มี mana ไง เราใช้ mana กับการกวนส้นตีนทีนาแมทีนาแมไปหมดแล้ว <laughs> อดเลยผมรู้ทุกคนคงกำลังคิดในหัวว่าตูมาดูอะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเนี่ยมันจะฟาร์มทั้งคลิปเลยหรือไงใช่ฮะมันจะฟาร์มทั้งคลิปอะไรพวกเนี้ย อะไรเนี่ยอยากได้อะ <laughs> เขาอยากได้ผมอะเก็บฮันนี่ฟู้ดก่อนโอ้โหรสชาติใช้ได้ เห็นเขาบอกว่ารสชาติฮันนี่ฟู้ดในชีวิตจริงเนี่ยเสียงแตกมากเลยนะฮะ อยากให้คนติดตามกันด้วยผมน่าจะลงคลิป vlog นะฮะหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยแหละ ในการกินฮันนี่ฟู้ด <laughs> มาดูว่ารสชาติเป็นไงแต่ส่วนตัวผมเป็นคนลิ้นจระเข้นะคือกินอะไรก็ได้อะเห็นเขาบอกว่ารสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำ <laughs> แบบใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ผงมาม่าอะไรกันวะเนี่ยอาหารมิติใหม่เหรอเดี๋ยวเราพักเลนนะเราจะกลับบ้านละโอเค อะไรเนี่ย <laughs> ไปกลับบ้านเอาของดีกว่าได้ที่ที่ฟอนละสาเหตุที่ผมต้องกลับนะฮะคือได้ที่ที่ฟอน cooldown มันลดลงด้วยเว้ย แล้วก็มันดีต่อเรามากกว่าจะได้ ลดเปอร์เซ็นต์ในการพลาด creep <laughs> นี่ไม่ได้กะเอามาทุบหัวคนเลยนะกะเอามาทุบ creep อย่างเดียวตอนนี้ร้อย stack ไปฮะนาทีที่ห้าคู่พี่น้องนาซัตเนี่ยจะมีนาซัตและก็เรเนกตันนะฮะที่เป็นพี่น้องกันส่วนผมในคอมหลักผมเล่นเป็นเรเนกตันนะฮะนาซัตนี่ไม่ค่อยได้แต่แต่ใน Wild Rift เนี่ยนาซัตมันชิลจริงนะถ้าเกิดทีมไม่แจกนี่ผมว่าเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยหกสิบเปอร์เลยทีเดียว เรายืนตากอากาศตรงนี้ไปแล้วฮะทุกคนบอกเพื่อนได้ว่า อ่า อาคาริมาอะไรแล้วเนี่ย <laughs> มาทำไม อยากทุบหน้าอาคาริมาฮะ เปรียวตีนจัดๆอยากทุบหน้าแต่ใจเย็นนะก่อน อุ้ยไม่ไหวแล้วมึงมือมานี่มาสักกำบอ สักกำบอ <laughs> ปาบ ไอ้ว่านี่หาเรื่องผิดตัวแล้วอ่ะอยู่ๆได้คิวฟรีเฮ้ยเอาเปล่า เอาเปล่าเราอ่ะครึ่งหลอดไป โอ้โหอย่าปล่อยให้นาซัตฟาร์มนะฮะถ้าเกิดใครเจอนาซัตใน Wild Rift เนี่ยก็ gank ยับยับเลยฮะอย่าปล่อยให้มันฟาร์ม ไม่งั้นภาพเกมก็จะเป็นแบบนี้แหละตอนนี้ทำไมเหมือนไม่กล้าเข้าเราแล้วนา ริบ กันไว้ก่อน go to สองร้อย stack โอ้ยอย่างแรง เรียก ulti มันฮะกดหรือเปล่ากด ulti ไปแล้วรอบหน้ามึงตาย รอบหน้าโดนแน่ถ้าเกิดป่ามันไม่เรียกป่ามันนะนะเฮ้ยหน้าใดบ้านมันมาก เซตจะมาว่ะ เฮ้ยแล้วเขาไม่เก็บอันนี้ด้วยโอ้โหของดีเลยเนี่ยสงสัยเขาบอกว่ารสชาติแย่ไปไม่กินแล้วกันหุ้ย เชเซียวมาแต่เซตเราก็มาซ้อนด้วย thank you อาคาริ no โอเคเราหลบดาวกระจายพ้น ulti มี ulti มีไปได้ไปได้ สายยับฮะจังหวะนี้ ทุบ <laughs> เมื่อกี้อาคาริมันจะโผล่มาดาวกระจายเราแต่ตายก่อนหัวยุบอ่ะกลับบ้านนะฟาร์มเสร็จออกของ นี่สินะซัดที่แท้จริงเราจะอัพ skill สามตามนะฮะตาม skill หนึ่งเพราะว่า skill สามเนี่ยเอาไว้แบบกดเลนแล้วก็โจมตีระยะไกลโปกเลือดฝั่งตรงข้ามนะในการยืนเลนจะได้สบายขึ้นประมาณนั้นตอนนี้จะสองร้อยแล้วทุกคน <laughs> เขาคงอยากตันหน้าผมจะแย่แล้วเฮ้ยเอสเรียลยังอยู่เลนกลางโดนแน่โดนแน่ผมบอกเลยว่าโดน <laughs> นะโค้ดมีรอมันแหลมๆก่อนตอนนี้ยังไม่ใช่ ทุบอือหือไปมา มากด ulti ดิ มากด ulti แล้วนะฮะ รอคิวรอคิวง้างไว้ทุบเลย ทุบ <laughs> จีนาแม่ไม่ถูกใจสิ่งนี้เพลงสนุปด็อกต้องมาแล้ว เก็บฮันนี่ฟู้ดต่อถึงรสชาติในชีวิตจริงจะแปลกๆหน่อยก็ตามไปดันบ้านต่อครับรอบนี้ฝั่งเราตามแล้วเนี่ยเราต้องแบกดูนาซัตจะแบกได้อย่างที่ผมพูดได้จริงไหมว่าแบบสายไม่ถนัด แอล แอล บนมือถือเนี่ยก็เล่นได้ หาลองกันเลย <laughs> ทุบป้อมโคตรแรง ไอชิบหาย ไปครับฟีดคลิปปล่อยเลนกลางแตกไป อย่าหาทำกันนะฮะอันนี้คือผมคอนเทนต์คอนเทนต์เราคิดว่าเราจะแบกได้อยู่แล้วไง เฮ้ยมันมาเยอะชิบหายละ โอ้เอสเรียมัน โอ พี จริงในไลออดบอกว่าไม่ โอ พี เห็นกระทู้ในทวิตเตอร์ว่าไลออดบอกว่าเอสเรีย ยังไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นเมื่อกี้มันไม่กี่ช็อตใส่เราทีเดียวนี่ครึ่งหลอดเลยนะนี่นาซัตนะกลับก่อนกลัวเอสเรียในพุ่ม เดี๋ยวมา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  โอเคกลับเลนนั่นไงเดาไว้ละเอสเรียต้องซ้อนหลังดีนะที่กลับเอสเรียมันเกิดแค่ไหนวะสองเก้า โอ้ ชิบหายสองเก้า ไม่แปลกค่าที่มันจะแรงขนาดนั้นนะ มานี่ดิ <laughs> อยากทุบอะ ถ้าวิ่งถึงตัวนะถ้าวิ่งถึงตัวได้ โอ้มันแฟดฮะถอยถอยถอยเราจะไม่เสียเพิ่มคุ้มแล้วมันได้แฟดได้แฟดมันได้แฟดจากเอสเรียล เอ้ยแต่ว่าอู้อาคาริไม่นะนิ่ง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 เงียบเงียบ โอ้ แรงมากแรงเวอร์แรงเกิน nerf nerf เพอได้โปรด <laughs> nerf เอสเรียล please nerf มัน now โอเคเราได้ item สุดโหดของนาซัตละ <laughs> item แบบวิ่งไล่ทุบหัวชาวบ้านชาวช่องเขาอยากทุบหัวรักฮะแต่โดนถ้าโดน stun นี่มีเรื่องเองเราจะไม่เข้าคนเดียวนะฮะนาซัตไม่ใช่ตัวหนึ่งห้าง่ายๆมีแววว่าเขาจะเอาทีนาแวร์มาล่อเราว่าไม่ใช่ว่ะ <laughs> เราว่าไม่ใช่ว่ะทุบปะ หวัดดี ทุบหนึ่ง slow ทุบอีกรอบกด ulti รอทุบอีกครั้ง อ้าวทุบผมลั่นว่ะ ทุบอ่าอีกสี่ stack ตอนนี้ เอส วี แอล ที่เกิดมาฟันข้ามอยู่ตรงนี้ทุกคนผมคิดว่าผมสามารถโซโล่มาได้ไหมถ้าเกิดไม่มีคนลุมเราว่าลองลองลอง ควรค่ากับการคู่ควรโอ้โหมันแรงมันแรงมากๆถอยละ โอเคเดี๋ยวขอฟาร์มให้สามร้อย stack แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ เอส วี แอล ตอนนี้คงต้องไป เอส วี แอล ไปก่อนจนกว่า stack จะสามร้อยนี่น่าจะทุบ เอส วี แอล ทีเดียวยังไม่ตาย เรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนโอ้มีคนหลุดมาตรงนี้ โอ้ ulti เขานานจังอะ ulti เขานานมาก เดี๋ยวนะ ป้อมกลางโดนดันกำลังไปกำลังไปกำลังไป coming coming right now โหเลนกลางเราอย่างยับเลยนี่แหละภาพที่ผมกลัวมันจะเกิดขึ้นคือป้อมแหกออก Dead Man Plate แล้วกันเพราะว่า เอส วี แอล เขาค่อนข้างแรงอันนี้ความผิดผมนะผมยอมรับด้วยว่าผมไม่ค่อยได้มา gank โอเคตอนนี้ผมก็จะออกับเพื่อนละดันกลางก่อน stack ตอนนี้สามร้อยน่าจะทุบป้อมสักสองสามที ลองลองลอง ตบครึ่งหลอด <laughs> ครึ่งหลอดคุณ ไอชิบหาย อย่างแรง โอ้ละให้ผมไปทุบอีกทีนึง ให้โอกาสไปทุบอีกทีนึง ชิบหายพีหมดเมื่อกี้ถ้ามีคีปนี่ป้อมแตกนะในกลางเพื่อนน่าจะเอาได้ฮะป้อมเหลือแค่สามร้อยน่าจะไม่เกิน พูดผิดพูดใหม่นะ <laughs> โอเค เราจะลองใส่เดี่ยวกับทีนาแม่ดูแบบ เลือดเราโลโลนี่แหละมามาลอง ทุบอีกทีนึง ทุบ ulti ดิ ulti แล้วฮะรอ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 จังหวะ ไปเหยียบร้อย ปั๊ม stack ไปยับยับชิบหายแล้วบ้านจะโดนเอ็นบ้านจะโดนเอ็น <laughs> ไอชิบหายเพื่อน โอ้โห แล้วก็น่าจะจบไปแล้วเกมนี้เอสเรียล snowball เกินไป เฮ้ยบ้าไปแล้ว ทำไม <laughs> ยังไปต่อได้ What the hell บ้านเหลือร้อยแปดสิบไอ้บาลอนบาลอนบาลอน เพื่อน เมื่อกี้เราฝั่งเราเก็บ S ได้นะฮะ ลอง call บาลอนดูเพื่อนจะช่วยไหม ช่วยเถอะเออ เขาตายหมดแล้ววะมาเดี๋ยวแทงให้ น้องอาร์มจะสามารถชนะเกมนี้ได้หรือไม่ โอ้ทีละเมตรร้อยบ้านทีละเมตรร้อยบ้านทีละเมตรร้อยบ้าน เพื่อน เพื่อนมันจะตีที่บ้านพระเอกฮาวิชิบหาย เอาแล้ว เอาแล้ว ผมไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ ทุกคนผมบอกเลยว่าผมเกลียดอะไรแบบนี้มาก โอเค ผมยังอยู่ <laughs> โอเค แล้วเพื่อนเราดันไปนู่นแล้ว ถือว่า เจ๋งแจ๋ว ไอชิบหาย อย่างดุ้งอ่ะแม่งกด ulti พระเอกห้าวิมาตีป้อม ได้ป่ะฮะ ชนะแน่นอนนะทุกคน มาดูความแรงในการตีป้อมของผม เอานะ ทุบ ทุบไป นัดละสองสามร้อยเลย เรียบร้อย และนี่แหละฮะ คือตัวละครที่ผมอยากแนะนำให้ผู้เล่นทางฝั่ง พี ซี ที่อยากแวะเวียนมาเล่น Wild Rift แล้วเล่น control ไม่ถนัดเล่นกันก็คือนาซัตนะครับผม ลองไปเล่นตามก็ได้หรือใครมีตัวละครแชมเปี้ยนไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะ เดี๋ยวผมไปหัดเล่นตามถ้าแบบเอา control สำหรับคนไม่ชินกับมือถือเจอกันในเร็วๆนี่แหละสำหรับวันนี้ลาก่อยลาก่อย